สบายดีเด้อพี่น้องจ๋า สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสาววันคือเก่าพี่น้องจ๋า ตอนนี้นะสวรรค์กับน้องเมยนะพากันมาแล้วแต่ทงเอ้ยแต่ <laughs> โอ้ยเบอร์ค่ะ มากันมาแล้วแต่บ้านย่าสาวลอยนะเนาะ หัวหน้าเสร็จนำว่าป่ากำลังลงตอนนี้ก็เลยมาพี่น้องจ๋า บ่าวแป๊บนะสงสัยยังอยู่เฮือนดองพุ่นละค่ะหรือว่าจังใดเนาะพี่น้องเอ้ยแล้วงานคือเบิ่งแหน่ คือสิได้เกี่ยวและล่มเบิดแล้วเขาทางหลังสวรรค์น่ะแดงสุกเบิดแล้ว พายุก็มาบัดแล้วงานเพิ่นว่าส่งสิได้วิดพ้นอีกค่ะ ซ้ำสิได้นอนเกี่ยวมื้อนี้ไป ลงทงค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศข้างทางลงไปพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ตัวเขียวก็ยังเขียวอยู่ตัวนี้ กำลังก้มเนาะ ตัวใดดำก่อนก็แดง อันนี้ดำน้ำหลัง นี่ ทางนี้ยังเขียวอยู่โอ้ซ้ำนี่พอดีพอเฮ็ดเหมาเนาะเลย บ่ได้ชวนอีแม่เฮ็ดข้าวเหมาอีกเนาะ <laughs> ไปค่ะ
หมุนเบิด
แต่ว่าอัน ทางหน้าน่ะแดงแล้วพี่น้องล่มแล้วทางนี้นะ แตกต่างกันมากแม่นบ่เบิ่งแหน่ ลมมาเป็นลูกเป็นลูกนะ ผู้เจ้าก็ค่าแต่งานแต่เงิน ข้าวกำลังล่มเบิดแล้วมึงเนี่ยอืมจนอ่วยเบิดพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยล่มเบิดแล้วทางหน้านั่น
เอาเกี่ยวมาเกี่ยวเอื้อย
มึงเนี่ยผู้พี่น้อง บ่อนได้ว่ำๆลงหน้าน่ะคือเขาล่มเด้อค่ะเขาล่ม มึงเนี่ยลมพัด เสียงสวดๆอยู่มาเด้อไผสิมาเกี่ยวข้าวซอยสวรรค์ก็หิฟ้าวมาเด้อ
ชี้แจงเรียกถึงมาเกี่ยว
<laughs> เนาะ ป๊าดบ่เนี่ย เขากำลังเหลืองเบิดเลย ก็คือสิได้เกี่ยวต่อเนื่องกันเลยแหละ เพราะว่าเพื่อมัดเพื่อคน ลมๆเด้อพี่น้อง ได้ยินเสียงเขาติงบ่ เสียง เสียงแซวๆ แต่ว่ามื้อนี้ <laughs> ตัวนี้กำลังสิ <laughs> ตัวล่มก็ล่มตัวออกก็ออกค่ะ
มันก็เกิดก็เกิด
เนาะ <laughs> เสียงน้ำตกจากๆอยู่พูจักกว่า
ตกจักจ้า
ได้หลายบ่จักปะนะลงไปเบิ่งดูค่ะ ลมวอยวอยใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว เบิ่งน้ำโขง แล้วก็บ่ได้
โอ้เจ็บมือเลย
<laughs> บรรยากาศแบบนี้สดชื่นมากเลยนะ ความจริงแล้วนะ
หนาว
แต่ว่าเนาะ เป็นบรรยากาศ
เย็นเย็น
ลมหัวลมร่องค่ะเด้พี่น้องเย็นๆลมๆเย็นๆบรรยากาศเป็นตานอน
เป็นตานอน ห้องเย็น
แบบเราสูบลมหายใจได้เต็มปอดเลย ธรรมชาติล้วนๆเนาะ
สูบเข้าไปก็สั่นยิบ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 
ไปค่ะ
เย็น
อากาศมันเป็นตาผ้าห่มนวมๆลงมานอนอยู่ผีได้เมยเนาะ
ถือลงมาเจ้าบ่ถือ
นั่นกะหาผ้าห่มลงมานอนนะ อีกหรือยังคะ ทำไมมิซีรี
ก็จำเกลือไง
เอาไปยังให้จับ
กี่กับ
สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้องมาได้กินป่าปิ้งป่าลงลี่ได้พี่น้องเนี่ยนะ
สบายสบายดีป้าลูก
ยายรุ่นฮอดทงหน้าเลยเด้อมาปิ้งป่าลงลี่บ่แม่นยายรุ่นยังล่างถ้วยเด้อมาเลยเด้อนี่เด้อฮอดทงหน้าเลยนี่ ย่าล่างถ้วยแล้วตอนนี้
ปิดจ็อบงานล่างถวยได้ได้ป่ะป่านะ
ตาย
เอ้ยมาเบิ่งก่อนป่ามันน้อยอ่ะตักกระตอตักตัวตัวตัว
อ่ะ
สวดเอาขึ้นไปปล่อยอยู่กับสันมัน
เฮ้ยก็
เล็กเล็กเล็ก
เปิด เจ้า
ป้าถูก อุ้ยอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
เนี่ยกิน
เนาะ โหดว่าป่าพี่น้องเอายุ่มๆเดี๋ยวสตาร์ทให้เบิ่ง อืมมีแต่ลูกปลาโค
ก็
ถูก แลกก็แลกขายก็ขาย ถูก อ่าปลาเค็งหน่อยบ่เหลือขึ้นไปเห็ดอะไรแสนะคะบอก ปลาโถเอาไปปล่อยท้องลงท้องบัวบ่
แล้วมาจังตัก
ว่าไปนะคะเดี๋ยวถาตักอีกหอบหนึ่งเนาะ
อ้าว เครื่องเนี่ย
ว่าเขาจะมานไหมเขาลงมาเนี่ย
กินปิ้งปลาก็
เขาไปกินจีกับปูน้ำเขาเถอะ
มันใกล้ใกล้จ้าแล้วนะ เด้อชิมปิ้งปลาเด้อ กินไก่จ้า
ดูก่อน เขย่าลงก่อน
เราว่า
ถ้ากันไม่ยกป่าจนเมื่อยมันจะไม่ให้ไม่ยกเปลี่ยน
ระวังหัว
เอาเต้นเอา
ตั้งแต่เช้าหนาวก็หนาวเมื่อเช้าฝนตก
ครับ
พระรามสวย
เมื่อในป่าแล้วมันขัง เขย่าลงก่อน
พวกท่าน
บนป่าเนี่ยนี่นะ ข้างในเขย่าลงก่อน
ไปลงมาแล้วไหม
วันปลาซิวในข้างในนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ในป่ายังพันลงบนบนเข้า อย่าไปดึงเปิดอย่าอย่าดึงมันมันเฮ้ยมัน
โอ้ โอเค
นี่น้อย
นี่
โอ้ยในใส่แยง
ป่านั้นยังยังยังอยู่เทิงนะ ในเทิงนะนะ
คือบอกไม่ยับคือวิจัย
เสียงไปแล้ว
เอาไว้
สอดเลย
ไม่แล้วเขาในพูดเลย
พอแล้ว มันบอลงมาพี่
ดึงดึงเลย
ก็ได้ค่ะพี่บุญ เอาสมุนจุ้ย ยาวยาว
ตรงเนี้ย ปลาเค็งนะข้างในยังยังอยู่ตรงนั้นปลาซิวปลาเค็งนะ
ยังจ้ามันนะจ้ามัน
มันบ่ออกนะ
มัน
ปลายาย ปลาใหม่ของเราลง
ว้าว
กล้า
ง่ายร่มนี้ก็ได้เอ้ย
ขิงโป๊ะสิ
นี่ก็ได้
ระวังวังแห้งแล้ว
มา
ระวัง
ปลากับปลาเป้าโง่
อันนี้ก็มากัดมา
เอาใคร
มาดึงไปดูยายรุ่นนะ
สมุนฟ้าเลยเดี๋ยวดูจับให้อาป้า อ้ายามเกี่ยวข้าวแล้วนะ
จับอย่าลุน
ปลาลงนี่ตอนเกี่ยวเข่าเด้อพี่น้องโอ้ยโยโยโยเน่กลับคืนแล้วหนึ่งตัวอ้าว
ยังมีปลาลงอีก โอ้ ไปเร็ว นี่พุ่มโยกขา
เย
ซู้มใกล้ๆหน่อย
คนได้ผูบา ท
พี่น้องเอ้ยยามเกี่ยวเข่ากับป่าลงลีลงโตด
ปา
ขนาดเกี่ยวเข่าออกแล้ว
ด แล้วก็ยังพริกส่วน
เมื่อกี้ยกเมื่อกี้เนี่ยเกือบเต็มทางไง
เอาตักแม่ตัก พี่เห็นเวลา
บริเวณปลาโตเก้าเด้อพี่น้องปลาโตไม่อันนี้เต้นสวดๆอยู่นี่
จะไม่จะไหน
เฮ้ยเอากระตอมาให้
มีแต่ปากเข็งคือเก่าอ่ะ
เนาะ
ยังคิดว่าตัวใหม่
แต่ว่าน้อยลงกว่าเก่าเพราะมีแต่รุ่นลูก
มีแต่ลูกมันรุ่นนี่
เอา
ละ
เฮ้ยเอากระ
เอา
เอากระเอา
ตอมา
วะ
กระต๊อมาตักแม่
คนใช้
โอเค
เฮ้ย
มันเป็นจรดจด
เฮ้ย
เครื่องกระทังบอก
อ่า แปลงในก้นดากมันนะ
เอาหยดลงไปนะครับ
ปลา
นี่นะ
อ่ะสวดสวดสวดเย้
เบิ้งแน่พี่น้อง
พวกนะ
ปลาเข่งอ่ะอันนี้สิมาคัดแยกออกแล้วบัดนี้ ปลาคอปลาเค็งเนี่ยเอาออกแล้วปลาซิวนี่ก็เลือกแล้วก็เฮ็ดปลาแดกพุ่นมันได้เต็มพุ่น ปลาซิวอันนั้นเฮ็ดปลาแดกมากเรียบร้อยแล้ว
แต่กระถางสีหนึ่ง
เอา
วันเจ้าบ่เฮ็ดเมนูแบบว่าแกะแกะออกแล้วอันเคี่ยวอัตโนมัติมันน่ะแล้วไปปรุงแล้วก็ไปตักหยอดหยอดใส่กระดองมันทุกอันแล้วก็ไปย่างไฟ
ใส่กาแฟเลย
ใส่กระปุกอะไรบอก
แล้วก็กินแล้วหันน้อยโปรแซ่บครับ
ลายเลย
เจ้าเจ้าปรุงบ่แซ่บ
บ่อันห้องคอยใส่ไข่ แล้วก็แบบออกมันนี่ก็ไปทอดเมื่อทอดแซ่บแซ่บแล้วมันออก
เฮาโลว่าสิมาซ
อันิที่มันซื้อเมื่อผัด
ม เบิด
ว่าบ่
เฮ็ดขวบ
ยังเพิ่นเมื่ออยู่บอก เลยพากันกินเบิร์ดแซ่บแซ่บ
นี่จอมมือนั่นละ
น้ำมันมันอะขวดแล้วก็ไปปรุงแล้วก็จะมาหยอดไหมหยอดแทนออกมันให้มันเต็มเต็มเต็มแล้วก็ไปย่างก็
เนาะเดี๋ยวมื้ออื่นก่อน
แล้วก็จับ แล้วก็ใส่หอมโรย
มื้ออื่นข่อยสิเฮ็ดเมนูนี้แต่เช้าพี่น้องเอ้ย
แล้วก็อัน
ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตาย
เอาออกมาแล้วก็เอาไปทอด
นะสมุนหัว
โอ้ยแบบนี้ก็สิได้เมื่อได้พี่น้องกัน
ร้อนไปเรื่อง
เดี๋ยวให้เขามาจอบเอาเลิกๆเขามาจอบเอาไม่ได้เฝ้าเด้อมันไม่ไฟ
ไฟแห้ง ไฟแดง ไฟข้างหน้าแบบ
ปูนาจ้ะกับปู นี่ บ่ได้แต่ปลานะกับปูก็ได้คือกัน
โอ้ยมันจะเป็นเนี้ยพอไฟ
เลือกโกเลือกปลาไม่เอาตัวน้อยนะเมื่อถกใส่ครั้ง
เลือกซ้าย ไม่
เสือไปข้างใส่
ไม่ใจ
หรือปลาเข็งนี่แหละ
ใจ ที่เมื่อไฟแห้งแท้
โอ้ยพ่อแม่ซุ้มเข่าเฮ้ยตะกี้กับบริซุ้ม
ทั้งหลังกันยังวนจีป่าจีปูอยู่ค่ะป้าจีตั้งแต่เช้ายังบ่อิ่มบ่เฮ้ย
เดี๋ยวพ่อจะลงมาเข่า หิวเข่าอีกเทืองหนึ่ง
จี้ให้กินในตี้กระปูนี่ซิมอน
เกี่ยวเองนะ
เอาคอยมีขนมสิมาปั่นคุณเจ้าบ่เอาบ่ เขาต้องแลกกัน เดี๋ยวขึ้นไปแล้วไปเอาขนมอยู่เทียงเลยเด้อเอ้ยแกกล่องเมื่อวานนี่ บุ้งไทยมามิดจีรี
รู้จักว่าพ่อว่าพ่อเด็ก
เดี๋ยวมันนี้สิตกพูดแล้วค่ะเพราะว่าแกแล้วก็ลงมาดงเลยเมื่อวานนี่กัน ถ้าก็ขึ้นมาอีกหอบหนึ่ง เพื่อนเลย
แซ่
อืม
คือเราลงมา
หกโมง
มาก็ปล่อยงัวกับผูกไว้นั่น
อืม
ผูกงัวไม่ใช่ทำร้าย
เผาลีเลย มื้อนี้คือบริเลี้ยงงัวแม่นบ่ผูกไว้แล้วก็เผาลี
ผูกนั่นนี่นะผูกแต่แม่มันบ่มีคนเลือกปลาลงมาถอกเขาน้องไปปลาอันนั้นมันนี่นะ
น่ะ
ก็เมื่อยถอกไว้น้องนั่น
อืม
มีคนนี้เบิร์ดเขาบริสอที่มียายบุญคนเดียวเราบ่ไหว
เมื่อยถอกแล้วพี่น้อง เออเลิศสบุนเฮ็ดเดี๋ยวนั้นแล้วปล่อยไปดำ
เออ ลุงเลิศหรือบ่เอาเขาไปปล่อย
อืม
ปล่อยเขาจะไม่ปล่อยนะ อืมไม่ปล่อยนะ
ปล่อยก็เมื่อยปล่อยกินก็เมื่อยกินเลือกก็เมื่อยเลือก
มันน้อยก็เลยปล่อยไว้เนาะ
มือมันค่าเลือก เออ ค่ะค่ะ
บ่มีไฟเลยเด้อบ่มีไฟอีกแล้วเด้อในใดก็กินโลดเด้อ
เหี่ยนิ้วไปใส่เลย เลือกกันซองใส่เจ้าเนาะ
เงาที่ฉันก็รัก
อันนี้คือเลือกเห็ดฟันแดงอย่างเดียว หอมได้เฮ้ยจีกับปูนะฮะ
เอาไม่ใช่ทำไมหาบ่เจอเต็ง
นั่งเผาของคืนของไพ่
ไปน้ำ
เอา
แต่ว่าสิได้เมื่อย
เมื่อนะป้า มันค่ำแล้วหนาวแล้วตากฝนแต่เศร้า
สิเมื่อแล้ว
ไปคือ
ปั๊บปั๊บ
ไพ่นะกัน
บอก
แค่ดอแดงแล้ว ถอย
แบบ
น้ำมันดีแล้ว
ออกบ่
ถอยออก
เอาเอาไม่ท้องเกลือนะใช่กระต้านี่
แรงลงมา จริงไหม
เดี๋ยวอันค่ำๆก็ให้เขาลงมามันอาจจะได้ยกอีกรอบสองรอบ
ไอ้ที่ลงมาจ้องกับบอกจ้อยถือ เอามาไม่ท้องเกลือแต่นะมาเอาขึ้นไว้
แม่นบ่มันค่ำแล้วสิได้เมื่อพี่น้อง
บ่ได้ยัดพัฒนากระบอกผม
อ่ะเอามักใส่ลายๆเปลือกนะหาบเอาป่านะ
ไร ใส่เงียน เอา
อันป่าในทางใหญ่เด้อสนะเทใส่ทางน้อยนี่แล้วก็เอามือ
ได้แล้ว ป้าป้าป้าพ่อทำเราทำมันคือบ่เงียบ่ค่ะ
เออทางนะปลาไว้นี่แล้ว ที่อย่างตะกี้แห่งปลาจักแม่นจะเป็นอาทิตย์พูดให้เก่าขึ้น
อ๋อป่านั้น
บ่ป่านี่เทใส่ทางใหญ่นี่แล้วก็หาบเมื่อ
ผมไม่ทั้ง
เย็นน้ำออกแล้วเทใส่ทางใหญ่แล้วก็เอายังปิดแล้วก็หาบเมื่อ
ป้าป้าเดี๋ยวหาเครื่องเทน้ำก่อนพี่น้อง
ไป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 
แค่ดอแดงนี่ป่าดัน
อาหารเบิ่งให้เลยเนี่ย
เอาคำมืดเด้ออันเตรียมมาเด้อจ้องแจ้งนะ
เก็บไว้แล้วบ่ลูกเครื่องของ
มื้ออื่นจะมาเฝ้าใหม่พี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นก็พายุเข้า
แต่เอายังหาเพื่อนนี่ก็นักระบาดนี่
ไม่ควาไม่คาดก็บ่คือมา
หาใช่ดอแดงนี่เมื่อ ป่าดัน
เอออยู่เสล้อแดงนี่เมื่อป่านะ
เอาห้ามจ้องนะ
เย็นน้ำออกในทางใหญ่นะแล้วก็เทใส่
บอกอันนี้นี่เอาจักสวด
เออตักใส่ทางนะไปเบิ้งไปเบิ้งไหม
เรือจ้องนะ
เดี๋ยวตักฝากก่อนพี่น้องสิหาบเมื่อ
น้องมันติดหนีมาเด้อฮะ สองดูไหม
มันเต้นเก่งเลยปะคอบางนี้มีแต่ปะคอหน่อยสวยๆเลย
เอามาอีกเอามาเอามา
เนาะ เดี๋ยวส่วนสิใส่ถังเขามัน
ญี่ปุ่นมันใส่ทางน้อยก็ได้
แม้มันสิบเต้นสีป่านี่นั่น
บอแล้วก็เอาไปตองกล้วยนี่ปิดไว้
นี่มันเต้นตอนนี้ละค่ะ โอ้ยออกไปแล้วไปลูกค่ะลูกเอ้ยอยากไปแล้วกัน
ไปเบิ่งยูซิมอนมันเต้น
มาเก็บมาเฮ้ย
เดี๋ยว ออกมาแล้ว นะอีกแบบไม่ ไม่มีแล้ว
ออกแล้ว
พวกใครคือลงมาเกาะ
ปิ้งแบบ original
เบิ่งจากกระทังป่ากระไรแล้วพี่น้อง
อะจ้องอันอันไหนได้เราบอกเราขึ้นเบิร์ดเราบอกก่อนแล้ว
เป็นดง
เอ๊ะหลายแค่ตักบัวจะเถื่อ
วุ้นอะจ้องขึ้นเบิร์ดเราบอกวุ้น
มันก็หามหัว
ถอยออกตัวถอยออก
เอาหน่อยใช้สองทางเอาหน่อยมันจะเป็นเนาะ
นี่เราไม่ได้ฟื้นดัง
โอ้โทษโทษ ไม่ถอกนะ มันตักบ่ได้เด้
เหี่ยวหัว
เนี่ยเห็ดที่นั่นที่นั่นนะอ่ะเห็ดนี่นี่ขวดยาวบ่บ่นี่ตักขึ้นตะปากมันเออ
ดึงออกอะไรด้ามใหญ่ดึงออก
เจ็ดลูก
มันบ่ได้ เอาเงียงมาพี่ด้วย
ตอนที่เก็บเอาของ
วิธีเอาปลาพี่น้องเอ้ยขนาดอยู่ในทางยังเอายากเลย
เอาแม่มา
มันสิฮักด้วยนี่นะ ยกขึ้น
โอ้ยป่ามันยังลงอยู่เด้อนี่
โน้ยังบ่ได้เบิดสักหา
กินนะ
มันได้ปลาเค็งนะ
เอา โอ้นี่เป็นปลาเค็งหน่อยเลย
เดี๋ยว
แบ่งออกมาเถอะแม่
เดี๋ยวกินข้าวแล้วแล้วเขาลงมาเอาเด้
พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่
อ่ะแบ่งแบ่งสองโจ้งเขาข้างล่างอยู่
อ
เครื่องกระถัง ที่ เดี๋ยวซอนสิแบ่ง
อาเทแบง
สามปุ๊บ โน่
พอพอพอมันติดหนีไปแล้วนะเก็บเอาแม่
ซิมอนเอ้ยตาไปเลยลูก
มาก็พอมานั่น
เอาถือคนละครั้งละบาทนี่
กินซะลูก
ไว้ไล่ในมานะ
อย่าเฮ็ดเฮ้ย มันดิบมันดิบมันดิบลูกมันดิบ ใช่ไหมคานนะ
ไม่อย่างนี้ก็บริษัทว่า
เอาเอาเอานี้โปกไว้
โจ๊กโจ๊กหน่อยท่านอ่ะฮิวเอาคนละครั้ง กันพจะหาปลาซิวนี่นะจ๊ะ
โอ้ยหานก็เป็นจับหานมึงไงนะ
โอ้
โอ้มันสิบาทไปทอดไม่ได้
ไม่ได้เอาอัน เข้าใจนะมาเป็นหานครับ
โอ้ใส่ผิดแล้วจะสอบ
หานก็มีในใบตองกล้วยถ้าไม่มาหาว่าแม่เอาอยากหา หิวนะมันนักไหนเผื่อสิหอด
เขาคือบ่อยากหาคนบ่มีเงิน
เดี๋ยวหาใหม่ก่อนพี่น้อง
หนาวเกินหนาว
เอา
ไปขึ้น
เด้
เกลือนี่ไม่ได้เอาบ่เนี่ยเนี่ย
ขึ้นขึ้น
หาบหนึ่งพี่น้อง
ไปไป
อันนี้ไป
ยามหาดข้าง
โอ้ยลูกเดาเดาเดา
ไปไปไป
หมากข้างล่างมาพูดสิรุดเลยข้างล่างมา
กระซาบหน่อยไม่ได้เอาบ่เนี่ย
เอาไปไปไป
เขาเขาเขาเป็นหมาก
เอาไปเขามาเลือกเขากะนั่นแล้วเอากระซาบนี้ไว้
บอกว่าพ่อแม่มาอยู่ลูกไป เขาเป็นหมากเงงมาข้างล่าง
หยุดก่อนเลย
ระวังปีเด้อยายรุ่นอันนั้นนะ
ไปเนี้ยค่ะ
โอ้ย
โอ้ยหนาวได้ค่ำมาแล้วแห้งกันหนาว
โอ้ยทั้งหาทั้งโยก
สงสัยสิบ่ได้อาบน้ำแล้วมันนี่นะ
เอาไปที่ไม่ใช่เต็มไปได้ได้
พี่น้องมันเริ่มหนาวแล้ว
บ่
ดึงช่วยอีแม่ครับ
บ่ห้ามหอดคล้องจัง
โอ้ยอย่าทั้งป่าปีนเด้
มันสิจวกออก
หอดคล้องจังเนาะทำ
อันนี้ทั้งปู่พี่น้อง
โอ้ย
โอ้มันสิเข่าเป็นไงเนี่ย
หันหลังหันหลังคือระบบชีนะ
ยกยกทำยกกันชนครับ
โอ้ยอย่ามันปีนลงเด้
ได้ไหมพอปั้มได้เออพอพอ
บ่ปิดบ่ปิด
ไอ้จ้าเจ้า มันจะยกล้อ
เอามาโจกเนี่ยเออเดี๋ยวให้พ่ออีเมยลงมา
โอ้ยพี่น้องเอ้ยปากจะเป็นไร ไปเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเตรียมระวังเตรียม
หนาวหนาว
ลูก
หามได้เลย ลูกลิงกันนะ
กบหมากบพ่อก็
<laughs> เบิ่งในกอดตอดฟอร์ดอยู่พี่น้องจ้ามาฮอนี่สวรรค์กสิขออนุญาตลาเนาะขอบใจเบิร์สุขูสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ซุมเฮาซองเอ้ยน้องเด้อพี่น้องจ้าเมื่อยแล้วสบาย
ไป
สบายดี
ดีเด้ อ
สบายด
ไปเมื่อลูก
ี
รถนี่มันขวมหัวเลยเอาเฮ้ยห้ามอีก
ป่าก็ยังลงอยู่ไหน
เออลงมาเชียร์ได้เนาะเออ
แล้วนี่นะป่าแซวๆอยู่นี่
ยังอีกจะห้องเฮ้ยชีวิต
ป้าป้าป้าเมื่อเมื่อค่ำมืดแล้ว
ชัดที่ห้อง บ่เห็นหุ่งเลยเด้อ